ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมานึ่งซาลาเปากัน การนึ่งซาลาเปา จะใช้น้ำร้อนเทลงไป แล้วก็ นำซาลาเปา วางลง แบบนี้ และจากนั้นเราก็จะใช้ ฝาปิด ลงไป เอาละครับนำซาลาเปาของเราเข้าไมโครเวฟ นึ่งนานประมาณหนึ่งนาที เคล็ดลับความเลิศรสของซาลาเปา ยกภัตตาคารมาไว้ที่บ้านด้วยจิ๊กโชว์ ตัวนี้ โอ้ จิ๊กโชว์ ติดตามรับชม ทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ